สวัสดีครับผมสวัสดี ครับวันนี้ พามาดู น้องนับหนึ่งครับมาอัปเดต วัวบราห์มันครับ ลูก vl7/115 ครับผม อายุ5 เดือนกว่าครับ หลังจากที่ ผมอัปเดตล่าสุดเมื่อเขาได้อายุ3 เดือน ตอนนี้ก็ได้5 เดือนกว่าๆแล้วครับ เนี่ย น้องเพิ่งเป็นลำปีครับยังไม่หายดีเลยยังมีแผลยังมีร่องรอยอยู่ครับเมื่อเดือนที่แล้ว นี่โซ ผอมมากครับ เนี่ยเริ่มกลับมากินเก่งแล้วครับ กินนมกินหญ้าเก่งกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ แต่ก่อนนี่แทบจะไม่กินแต่ว่า ผมอัดหัวอาหารให้ก็ยังไม่กินนะหัวอาหารไม่รู้เป็นอะไรครับ อาจจะยังไม่เคย ผมว่าจะบำรุงกว่านี้เนี่ยครับ โครงสร้างก็เริ่มสูงขึ้นเยอะมากนะครับ มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะกว่าเดิมครับเมื่อเดือนที่แล้ว เนี่ยยังเป็นแผลตามตัวอยู่ครับ ยังไม่หายดี นี่น่าจะได้2 เดือนแล้วมั้งครับเนี่ยที่ว่าเป็นลำปีเนี่ย ที่ว่าแต่จะไม่รอดแล้วครับ เนี่ยครับเปรียบเทียบกับพี่สาวเขา พี่สาวคนละพ่อคนละแม่ก็ถือว่า ระดับไล่เลี่ยใกล้เคียงกันแล้วครับ นี่ก็ คุณแม่ครับ นับหนึ่งเอ้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยอัดหัวอาหารนะค่อยบำรุงครับนี่ก็ถือว่าเริ่มโอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตอนแรกคิดว่าแต่จะเอาคืนมายังไงยังไม่รู้เลยครับเนี่ย กินเก่งขึ้นผิดปกตินะครับ ดื้อดื้อดื้อ ไปแกล้งเขาทำไมเรา ฮะ แกล้งพี่เขาทำไม เนี่ยครับทั้งพวกตุ่มพวกจะเป็นสะเก็ดยังไม่หายดีเลย ครับ เดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม